สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ มากลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันจันทร์วันที่ 7 เนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ เป็นมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เห็นอยู่นี่กับประวัติของดารามาดามค่ะ มาดามคนสวย วันที่ 4 ที่ผ่านมาค่ะ ดารามาดามหลุดไป หลุดไปไม่เดินสักตัว 95779 บ่เดินเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มาไปใหม่ไปต่อเนาะ แนวทางก็คือแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เข้าอีกของมาดาม หลุดก็บ่หลายงวดดอกพี่น้องของมาดาม เพิ่นก็ต่อกันสามงวดสี่งวด ต่อกันมาก็เห็นกันอยู่เนาะค่ะ แนวทางของเพิ่น แนวทางของเพิ่นที่เฮาก็เห็นอยู่แล้วของมาดามคำนวณเนาะค่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แทนมาดามคำนวณก็บ่เป็นหยัง เฮามาไปต่อแนวทางใหม่ของดาราคนสวยเนาะ ของมาดามคนสวยรวยน้ำใจ มาใหม่แล้วค่ะ วันที่ 7 ของมาดาม เอฟซีใหม่ที่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้กดติดตามเนาะ ถ้าเผื่อผ่านเข้ามาเห็นทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณลาวพัฒนาวิ่งรูดวันที่ 7 เพิ่นให้มา 8 กับ 9 ค่ะ 38 39 68 69 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 99 สามตัวสามหาง 398 839 889 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้ท่อกันเด้อค่ะ เด่น 8 กับ 9 เท่ากันเนาะ สองตัวเน้นที่สองหาง 68 39 ค่ะ สามตัวสามหาง 398 3839 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับมาดามคำนวณไปลุ้นกันเนาะค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งกับมาดามคำนวณค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัยวันที่ 4 ก็หลุดไปเนาะค่ะ 957 79 เนาะ ล่างของเพิ่นก็วันที่ 4 บ่เดินค่ะ วันที่ 2 ที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไปถึงสองตัวเนาะค่ะ วิ่งรูดของ ช.เชษชัย หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อเนาะค่ะ คนขยันพร้อม ช.เชษชัย มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ทั้งมาดามคำนวณค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางที่มาวางทางช่องเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ ช.เชษชัย ช.เชษชัย วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 9 กับ 1 ค่ะ 9 กับ 1 สองตัวสี่หาง 93 13 94 14 เบิ้ลก็จะมี 99 99 11 สามตัวสามหางค่ะ 913 914 991 วิ่งรูดเน้นท่อกันค่ะ เด่นเท่ากันเนาะ ไม่มีรองค่ะ ไม่มีรอง 9 กับ 1 สองตัวเน้นที่สองหาง 93 14 ค่ะ สามตัวหนึ่งหางค่ะ 914 เนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ ช.เชษชัย ใครจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไปลุ้นกันกับลาวพัฒนาเนาะ แนวทางใหม่ ช.เชษชัยเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อเป็นของผู้ใด เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาวันที่ 4 เพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ เลขมีที่มา วันที่ 4 ลาวพัฒนาบนออกสามตัว 957 สองตัว 57 สองตัว 79 วันที่ 4 เลขมีที่มาหลุดไปค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าไปค่ะ 206 เต็มๆ บนเนาะ 37 เข้าอยู่ค่ะ มาหลุดวันที่ 4 สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ สี่งวดเพิ่นก็หลุดไปสามงวดเนาะ เอ้ย หลุดไปงวดหนึ่งเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งงวด บ่เป็นหยัง ตามต่อไปใหม่กับแนวทางใหม่วันจันทร์เป็นวันที่ 7 เนาะค่ะ มาลุ้นกันใหม่ไปต่อ เลขมีที่มาค่ะ ลุ้นกันใหม่ เลขทุกตัวก็เอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ พิจารณากันเอา เป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นมี 7 กับ 9 ค่ะ เลขมีที่มา 7 กับ 9 สองตัวสี่หาง 73 93 74 94 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 77 99 สามตัวสามหาง 793 794 779 สองตัว เอ้า สองตัว เจ๊ตาคือจั่งวงกลม 274 หางเดียวเลยพี่น้อง บ่แม่นวงของเพิ่นผิดบ่ หรือเพิ่นให้จั่งซี้มาเนาะ เน้นที่ 74 หางเดียว เอา สามตัวหางเดียวค่ะ 793 แต่วิ่งรูดนี่เด่นท่อกันเด้อค่ะ เด่น 7 กับ 9 นี่ วงกลมท่อกันเนาะ เอาสายวิ่งสายรูดค่ะ ไผจะตามต่อเลขมีที่มา แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะตามต่อกับเลขมีที่มาเนาะ เลขลับนางฟ้าค่ะ มาต่อกันกับเลขลับนางฟ้า เข้าไปอยู่ค่ะ บ่หลุดเลขลับนางฟ้า วันที่ 4 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 957 79 ทั้งบนทั้งล่าง วิ่งรูดเพิ่น เลขลับนางฟ้าเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง วิ่งรูด คันมีผู้วิ่งผู้รูดนำเพิ่นกะโชคดีหมานไปเนาะพี่น้อง ถ้ามีผู้ใดก็ดีใจนำเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด นี่เป็นวันที่ 2 ก็ยังบ่หลุดค่ะ หลุดไปวันที่ 30 เนาะ วันที่ 27 เข้าสองตัวเนาะค่ะ เข้าไปอยู่ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้า กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านในแนวทางใหม่สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันที่ 7 วันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง ก็มาลุ้นกันใหม่ไปต่อเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 9 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 93 23 96 26 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 923 926 992 วิ่งรูดเพิ่นเด่นรอง 9 เนาะค่ะ เด่น 2 เด่น 2 รอง 9 สองตัวเน้นที่สองหาง 23 26 ค่ะ สามตัวเน้นสองหาง 923 926 เอาพิจารณากันไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ให้ในช่องน้อยๆของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ กับลาวพัฒนา แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ